สวัสดีค่ะทุกคน น้ำมันเข้ามาอีกแล้วนะคะ ทำไมปีนี้ฝนดีจังเลยที่ทุ่งนาบ้านสวนของเรา แย่เลยค่ะ รอบนี้มันจะเข้าในบ่อนี้ของเราแล้วค่ะบ่อที่แม่ตุ๋มเคยเอาบัวนะคะ มาแรงกว่ารอบที่แล้วนะคะรอบที่แล้วที่แม่ตุ๋มถ่ายให้ทุกคนดูอ่าบ่อนี้ไม่มีปัญหานะคะแต่ตอนนี้บ่อนี้เต็มแล้วค่ะแล้ว แล้วมันกำลังจะไหลลงลำห้วยค่ะทุกคน โอ้ย ทำไมน้ำดีแท้ปีนี้ ตาจะเอาข่ายมาใส่ไว้นะคะดักปลาไว้ค่ะไม่ให้มันไปนะคะ ใส่มึงนี่ดิพ่อ
ให้รับใจเขาจะกินไป
น้ำมันที่ไปตานั่นว่าแม่นหรือ
ท่วมดีแล้วด้วยเลยให้ว่าเขาเรื่อง
โอ้บัดนี้เขาเลยจีดักจากหันไว้แม่นบ่
แต่เขาจะกินใจว่า ออกมาได้คือเขาเราจอนถึงใครแล้ว
โอ้ปีนี้ฝนดีจริงๆเลยค่ะทุกคน ไปหมดแล้ว ลำห้วยก็น่ากลัวมากค่ะ น้ำไหลเชี่ยวเลยเข้ามาเนี่ย ท่วมตอนนี้ท่วมมะพร้าวน้ำหอมของเราไปแล้วนะคะ ถ้ามันบ่โตอีกมันจี้นั่นบ่ฮะ
นี่ผมก็มาเนี่ยนะ
อ๋อ มาอีกแล้วค่ะ หยุดให้นิดนึงนะคะตกอีกแล้วค่ะ น้อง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 เขาแบบเห็นได้ยิน เห็นน้ำเห็นอะไรมันก็จะ สงสัยสงสัย เหมือนจะถามเราเลยว่าทำไมน้ำมันเยอะขนาดนี้ บดมือบดคืนเนาะ ตาเอาข่ายดักไว้นะคะ เพราะว่าปลาบ่อนี้ของเราเยอะมากเลยค่ะตอนนี้ตรงนี้เอ่อล้นแล้วนะคะ กอบัวของเรา โอ้ย ทำไมมันเยอะขนาดนี้ ตาใส่ข่ายมาแล้วค่ะ คืนนี้ท่าทางว่าจะมาอีกเยอะ เพราะว่าฝนมันตกยังไม่หยุด เพราะว่าเมื่อเช้านี้น้ำตรงนี้ มันไม่เยอะขนาดนี้ค่ะอันนี้น่าจะขึ้นมาเกือบเข่าเลยค่ะขึ้นขึ้นมาจากเหนือจากเมื่อเช้านี้ เพราะว่าฝนมันตกแรง ตกแรงตกทั้งวันแม่ตู่ก็โอ้เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ตกไม่หยุดไม่หย่อนเลย อันนี้ดีหน่อย ถอนหญ้าออกนะคะจะเอา มองมาดักไว้ค่ะ รอบนี้มาแรงกว่ารอบที่แล้วอีกค่ะทุกคน โอ้ย อันนี้ก็ตกอยู่นะคะยังไม่หยุดเลยค่ะ เนี่ย
ใส่ตามใส่ตามเลาะนี่เหรอ
ใช่ดักดักเขาไว้ไง ตรงกลางตรงไอ้ตรงกลางนั้นไอ้ขาวแล้วน่ะ ฝั่งนู้นทุ่งนาของเรา ขาวนี่คือน้ำนะคะทุกคน ลมก็แรงค่ะลมพัดกังหันหมุนติ้วติ้วติ้วเลย ลมมันแรง น้ำมาปลาไปหมดนะคะทุกคน ไม่ใช่ <laughs> ปลาเราไปหมดค่ะ โอ้ยจีเป็นยังไงเนาะค่อยๆถามมาเบิ่งมืออื่นขออย่าให้ท่วม น้ำรถปลาเหลือน้ำมาปลาไปหมด
เก่าเด้อ นี่ก็ต้องตกแล้วเด้อ
ใส่ข่ายดักปลาไว้นะคะเผื่อคืนนี้น้ำมันจะมา เหลือเท่าไหร่ก็ยังดีค่ะ หนาวหนาว ข้าวเราก็เริ่มออกรวงแล้วนะคะทุกคน โผล่มาแล้วก็มี ฝนก็มาน้ำก็มา หลังจากที่เมื่อวาน เราเฝ้าระวังตรงนี้นะคะกลัวน้ำมันมานะคะโชคดีหน่อยค่ะ เขาระบายทันนะคะมันก็เลยไม่ท่วมค่ะทุกคนเรากลัวบ่อนี้นะคะบ่อปลาของเราเนี่ยค่ะ จะจะไหลลงมาตรงนี้นะคะเราก็เลยใส่ข่ายไว้ เช้าตื่นเช้ามาวันนี้ตามมาดูแล้วค่ะ ไม่ไม่ไหลนะคะแต่เราก็ได้ปลาเหมือนเดิมค่ะ ปลาในบ่อของเราเนี่ยแหละค่ะ น่าจะเป็นจากทุ่งฝั่งทุ่งนาเพราะน้ำมันไม่รวดมา โอ้ได้ปลาตะเพียนอยู่จ้า
อย่าอยู่กับที่เอง
อันนี้มันคือจะเป็นปลาในทุ่งนาเขาเนาะ โอ้นี่ไงคะทุกคน ตาบอกว่าถ้าน้ำมันอ่าลาดมาเนี่ยเอาไม่ไหวหรอกปลาอันนี้น่าจะเป็นปลาที่อยู่ในทุ่งนาของเราเองอยู่แล้วนะคะ ก็โชคดีไปค่ะ โอ้ยเราก็ใจไม่ดีเมื่อวานนี้ช่วยกันทั้งพ่อบ้านทั้งตาทั้งอะไรนะคะ ปลาตะเพียนปลานิลงามๆเลยค่ะ คลิปนี้แม่ตุ๋มก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราบ้านสวน Family ด้วยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ตุ๋มจะอัปเดต ครั้งต่อไปให้ดูนะคะขออย่าให้มีพายุมาอีกนะคะ รอบที่สองเราก็รอดเหมือนเดิมค่ะปลาในบ่อเรายังอยู่นะคะบ๊ายบายไปก่อนค่ะ